ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มา พามาเบิ่งคันแท่ทองคำนะครับ <coughs> คันนาทองคำนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่ผมปลูก มะยงชิดนะครับมะยงชิดมีที่จริงปลูกมะยงชิดไป5ต้นนะครับ5ต้นว่าที่นี่มันตายไป3นะครับหลักๆคือคู่นี้ผมอยากให้มันเป็น มะยงชิดนะครับอยากให้เป็นมะยงชิด แล้วทีนี้ก็ปลูกมีกล้วยหอมนะครับเป็นกล้วยหอมกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองเข้ามาแล้วก็มีมะละกอเข้ามานะครับมะละกอกับขี้ข้านปลูกก็เลยทำสาวไปนะครับทำสาวไป2 3ต้นถ้าก็ได้ผลแล้วนะครับได้ผลมา2ต้นนะครับนะ เดี๋ยวพาเบิ่งกันนะครับแรกๆก็ฟังนี่ก็สิเป็นกล้วยหอมนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ7 โมงเช้านะครับ7 โมง7 โมงต้นๆนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม ค่อนข้างง่ายนะครับหน่วยใหญ่อยู่นะครับกล้วยใหญ่ เป็นกล้วยหอมทองนะครับเนาะ อันนี้น่าจะสุดแล้วได้ ยักได้หวีได้หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ได้4หวีนะครับอันนี้ปีก็สุดแล้วเดี๋ยวหักนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหักปีเลยนะครับ ปีนี้ก็ เอาไปกินไม่ได้นะครับมันขมนะครับมันขมมันฝาดนะครับผมก็ได้ถิ่ม ให้มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่นะครับพวกนี้ก็สิเด็ดถิ่มนะครับ เด็ดถิ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็เด็ดถิ่มหมดนะครับ ที่จริงมันหักนานโพดนะครับ นี่ หักออกนะครับ หักออก หลังจากนั้นก็ปล่อยให้มัน หงายหนาขึ้นเรื่องฟ้าให้มันหมดนะครับหงายหนาขึ้นเรื่องฟ้าให้มันหมดแล้วผมก็สิมาห่อนะครับมาห่อให้ได้4หวีนะครับ1 2 3 4 4หวีนะครับ แล้วก็จังสิมาห่อมันนะครับค่อนข้างน้อยง่ายนะ น้อยง่ายครับนี่ น้อยง่ายเลยทีเดียวค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็สิมี มะละกอนะครับที่ผมเฮ็ดคลิปทำเสาไปนะครับ ตอนนี้ก็อันนั้นแล้วนะครับ แหนงแขนงไงแล้วนะครับนี่ แขนงไงนะครับซุ้มแขนงที่ผมประมาณนั้นผมก็สิเด็ดออกนะครับซุ้มแขนงข้างๆมันนะครับนี่ ผมก็สิเด็ดออกผมเอาแขนงเดียวนะครับ เก็บไว้แขนงเดียวนะ เดี๋ยวรอเบิ้งมันสิเป็นยังไงนะครับ รอเบิ้งมันสิให้หน่วยบ่เพราะว่ามะละกอตัวนี้เป็นอัน มะละกอสายเป็นบกฮุ้งสายบ้านเฮาไหมครับเป็นบกฮุ้งตัวผู้นะครับที่มีเป็นสายเป็นสายนะครับบ่รู้ว่ามันสิให้หน่วยอีกบ่เพราะว่า ต้นเก่ามันน่ะให้หน่วยได้กินหน่วยสุกหน่วยยังนะครับปกติคือมะละกอทั่วไปเลยนะครับ แต่มันเริ่มหน่วยบ่งามแล้วผมลูกบ่งามแล้วผมก็เลย ทำสาวไปนะครับ อันนี้สิเป็นต้นที่ทำสาวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จริงได้กินลูกไปแล้วรุ่นหนึ่งสองรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นต่อไปนะครับ ชุดนี้กำลังออกมานะครับลูกก็ยังงามนะครับ ลูกมันก็งามเห็นไหมครับลูกสวยปกติเลยนะครับ ลูกมันก็สวยปกติเลยนะครับแล้วก็สิมีอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งนะ เนี่ยต้นนี้ผมก็ทำสาวคือกันนะครับ ทำสาวคือกันนะ นี่ครับ ทำสาวก็ได้กินลูกแล้วนะครับ ได้กินลูกนะครับนี่รุ่นต่อไปกำลังออกมาลูกมันก็สวยนะครับ นะ ลูกสวยทำสาวย่ายันบักฮุงมะงามครับนี่ครับทำสาว นะครับผมเอาไม่ได้ใส่ไอ้นั่นซ้ำถุงมาปิดซ้ำครับ นะ อันนี้ก็คือ ต้นต่อไปนะครับมันสูงแล้วนะครับ ก็เลยทำสาวตัดแล้วนะครับเดี๋ยวรอมึงเป็นยังไง นะครับอันนี้เป็นมะละกอนะฮะ นี่มะละกอนี่ในบักฮุงสุก2หน่วย นะครับ นี่ในบักฮุงสุก2หน่วยเดี๋ยวเอาไปบ่มนะครับเอาไปทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก วันสองวันนะครับเดี๋ยวก็ได้กินนะครับนั่งน้อยๆอยู่นะครับมันแก่แล้วนะครับลูกมันได้แค่นี้นะผมก็หดน้ำนะครับ หดน้ำเดี๋ยวเบิ่งข้างหลังก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะยงชิดนะครับ มะยงชิดนี่ก็อายุประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับ แต่กระท่านได้เห็นดอกนะครับนา ฤดูดอกนาจะท่านมาไป ผมก็ไม่รู้นะครับปกติน่าจะเป็นประมาณช่วงหนาวเนาะกุมภาเนาะ กุมภากับเดือนนี้นะครับเดือนนี้นะครับ ประมาณมกรากุมภาเนาะที่ให้ดอกให้ว่ามันต้นน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งปีหน้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่ยอดก็ยังก็เดินดีนะครับ รดน้ำสม่ำเสมอดีผมรดน้ำเว้นมื้อนะครับ รดน้ำเว้นมื้อนะครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นมะยงชิดเหมือนกันนะครับแล้วก็สิมีกล้วยหอมนะครับที่มันขึ้นอยู่นะครับนี่เป็นมะยงชิดนะ มะยงชิดพันธุนเก้านะครับ มะยงชิดมีมะละกอนะครับ มะละกอเป็นหลัก นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับคู่นี้สิปลูกกล้วยหอมเนาะ แล้วก็นี่เป็นมะยงชิดอีกต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งแล้วสิมีกล้วยหอมอยู่หั่นนะครับ มันหอมนะครับมันกล้วยหอมมันก็เลยบ่ใหญ่ ผมก็รดน้ำปกตินะ รดน้ำปกติค่อนข้างอันนั้นนะครับ น้ำในบ่อก็แห้งนะครับ มีปลานะครับ ถ้าได้เติม นะครับบ่รู้สิได้เติมบ่ผมก็แพงน้ำไว้แต่หดต้นไม้คือกันนะครับเดี๋ยวสิได้มาเอาปลาขอนได้บ่ นะ ปลาตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีหลายอยู่นะครับเป็นปลาเข็งกับปลาคอ นะครับ เข็งกับปลาคอเดี๋ยวนกสิมากินหมดก่อนเนาะ อย่างเป็นโซนทั้งหน้านะครับ ก็จะมี ทุเรียนนะครับทุเรียนเป็นทุเรียนต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งที่ผมเอามาปลูกแทนมะยงชิดนะครับแล้วก็มี เงาะนะครับเงาะอันนี้เอาไปกินแล้วรุ่นหนึ่งนะครับกล้วยหอมนะ เอาไปกินแล้วรุ่นหนึ่งกล้วยหอมนะครับ แล้วก็จะมี เงาะกับทุเรียนนะครับแล้วก็จะมีส้มโอ ส้มโอเนี่ยเป็นส้มโอไอ้ทับทิมจันทร์นะครับ ส้มโอทับทิมจันทร์เอ้ย ทับทิมสยามนะครับ ส้มโอทับทิมสยามนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะตายเนาะ บ่ตายครับนะ ทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีมะละกอฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ทรงเหลืองๆแน่แล้วนะครับ คงนะครับ เดี๋ยวสิได้ อันนี้ก็ทรงเหลืองๆออกมาจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายอีกจัก 2-3 มื้อกันยังมาเด็ดมันนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เงาะนะครับ เงาะโรงเรียนนะครับ ถืกแมงกินนะครับนี่ ถืกแมงกินนะครับ มันยืดหาแสงนะครับ มันก็เลยบ่ได้อันนั้น เพราะว่ามีต้นบักฮุ่งบังนะครับ ต้นบักฮุ่งบัง แล้วก็สิมีกล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วยหอมนะครับ บังไว้ แล้วก็สิมีส้มโอต้นหนึ่งนะครับ ส้มโอต้นหนึ่งนะ นี่ ต้นนี้นะครับ ผมย้ายมาปลูกนะครับ มันกำลังฟื้นนะครับ เริ่มมียอดมีหยังแทงออกมาแล้วนะครับ ที่จริงอันใบมันสิหมดแล้วนะครับ ใบซุมนี่เป็นใบใหม่ๆเนี่ย คือเป็นยอดใหม่ที่มันแทงออกมาเนาะ เพิ่นอะไรกะอัน เพิ่นไถนะครับ เพิ่นไถ เพิ่นขยับมันนะครับ มันก็เลยนั่น เดี๋ยวรอเบิ่งมันสิแตกออกมาอีกบ่นะครับ มียอดใหม่มีหยังออกมาเดินออกมาบ่นะครับ นี่ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ เป็นคันนาทองคำก็สิว่าได้เนาะ สำหรับผมเนาะ โอเคนะครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ละนะ อันนี้เป็นบักฮุ่งกลายพันธุ์นะครับ ต้นงามเลยล่ะนะครับ เดี๋ยวลูกรุ่นต่อไปก็ออกมาแล้วนะ นี่ ลูกต่อไปรุ่นนี้เลยสี่ลูกนะครับ เดี๋ยวกำลังสิสุก อันนี้ก็เริ่มเหิมแล้วครับนี่ แก้มแดงๆแล้วนี่นะครับ เหิมแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็สิได้กินสุกนะครับ ได้กินสุกอย่างเดียว ส่วนมากผมสิกินสุกนะครับ ตำก็มีตำซุมื้อนะครับ บักฮุ่งนี่เนาะ เลยนั่นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ อัปเดตคันนาทองคำนะครับ มีส่ำนี้นะครับ คันนี้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ